สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาบ้านเพื่อการใช้ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ต้องไม่พลาดที่นี่เลยล่ะค่ะ เขาว่ากันว่านะคะ บ้านที่นี่ค่ะเหมาะมากๆสำหรับคนที่หลงรักเชียงใหม่และหลงใหลในภูเขาค่ะ จีรัง เรสซิเดนซ์ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมที่ใช้เวลาในการเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง 25 นาทีเท่านั้นค่ะ และยังเป็นสถานที่ที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาและธรรมชาติที่งดงาม และที่สำคัญนะคะ ไม่ไกลไปจากโรงพยาบาล สถานีตำรวจ ตลาด วัด พิพิธภัณฑ์ และสถานที่สำคัญต่างๆของแม่ริมค่ะ จีรัง เรสซิเดนซ์เน้นวัสดุคุณภาพ ด้วยแบบบ้านที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยลายฉลุที่เรียบหรู คงไว้ซึ่งกลิ่นไอแห่งล้านนา สมกับเป็นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำหนักเจ้าดารารัศมี พระชายาในรัชกาลที่ 5 ค่ะ ภายในบ้านทุกแบบจะเน้นความสะดวกสบาย ง่ายต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงวัย และเป็นบ้านที่พร้อมรับได้ถึง 3 เจเนอเรชันเลยค่ะ ด้วยห้องกว้างขวางสำหรับคุณตาคุณยาย ห้องสบายๆสำหรับลูกหลาน สมเป็นบ้านแห่งความอบอุ่น เป็นศูนย์รวมของคนที่คุณรักอย่างแท้จริงค่ะ มั่นใจได้ในเรื่องระบบรักษาความปลอดภัย และความเรียบร้อยภายในโครงการ ที่พร้อมดูแลอย่างดีที่สุดให้กับทุกครัวเรือน ที่นี่จึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย ห่างไกลภัยธรรมชาติ ให้คุณและครอบครัวหลับสบายได้ทุกค่ำคืนค่ะ ดิฉันทราบมาว่าผู้คนที่อยู่ที่นี่นะคะ จะได้รับบริการระดับโรงแรม และการบริการระดับโรงแรมเพื่อคนที่นี่จะเป็นอย่างไรหรูหราอลังการแค่ไหน คลิปหน้าจะพาไปชมกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ